ใช้งานจริงผมว่าอยู่ประมาณ15 บวกลบ
ไซส์นี้นะคุณฮอนนี่มันเกิน D segment ไปแล้วนะ
ครับ
ใช่
มันใหญ่มากเลยนะ จะลีมูซีนอยู่แล้วผม
ครับ
เออ
ว่าคุ้มอยู่
ลองลงมาเลยครับจอครับ
ค่ะ
จอแยกซ้ายขวาตัวนี้ก็จะมีหูฟังกับรีโมทตัว control แยกมาให้เลย
อ่า
นะครับ
ข้างนี้ก็มีนะคะนี่มีให้
มีใช่ครับ นี่เลยครับอีกอย่างเลยครับ เจ้าของเก่าครับ ไม่ได้ใช้เลยครับหูฟัง
หูฟังไม่ได้ใช้เลย
ยังอยู่ในกล่องอย่างดีเลยครับผมตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
เฮ้ยแต่คันนี้ถ้าพูดถึงราคาลงเยอะสุดเลยนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ให้คันนี้ลงเยอะสุดแล้วก็ถือว่าคุ้มสุดไหมก็ถือว่าคุ้มสุด
ออกมาป้ายแดงคันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคา 6 ล้านประมาณ6 ล้านกลางๆคันนี้
แล้วพอมาอยู่กับเราที่นี่ล่ะคะ
สวัสดี FC วันทูคาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะบูมกับฮอนครับผมพวกเราอยู่กันที่ Car BUTLER แหล่งรวมรถหรูรถสวย
ค่ะบัส ค่ะ
ก่อนที่ไปชมรถสวยๆกันนะคะ แน่นอนละค่ะ ฝากช่องทางนะคะโซเชียลมีเดียของทาง one2car ด้วย
และอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพในแอป one2car ด้วยนะครับโลโก้ตรงนี้ที่เห็นตรงหน้าจอครับผมยืนยันได้ว่ารถคันนั้นเนี่ยดีจริงเพราะว่าผ่านการตรวจสภาพอยากได้รถมือสองดีๆแบบสบายใจยังไงมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพแบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับใครที่มองหารถยุโรปในราคาต่ำล้านนะฮะด้านในเหมือนคาเฟ่เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเรามาอยู่กับพี่โอนะครับผู้บริหารของ Car Butler นะครับผมครั้งก่อนผมไม่ได้มาด้วยนะเป็นทีมงานของผมมาอีกชุดหนึ่งแต่ว่าสถานที่แลดูเปลี่ยนไปนะพี่โอ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้มี 2 จุดอยู่ในตลาดเดียวกันในเดอะเบส 5
ใช่ครับ ใช่ครับผม ร้านแรกของเรานะครับก็จะเป็นรถตู้นะครับรถ SUV แล้วก็เป็นพวกรถเก๋งส่วนร้านข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพวกรถยุโรปเลย
เรื่องคุณภาพรถยนต์ยัง
เหมือนเดิมครับ
ขัดเนี้ยเหมือนเดิมไหม
คันนี้เหมือนเดิมครับรถบ้าน 100% ครับผมแล้วก็ซื้อจากโชว์รูมจาก end user เจ้าของที่มาขายเราโดยตรง 100% ครับไม่มีรถประมูลนะครับผม
มีป้ายทะเบียนด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็มีเป็นในส่วนของทะเบียนเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ
สามคันที่คัดเอาไว้
เจ้าของเดียวหมดเลย3คัน
สายรถหรูอย่าพลาดนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปไหม
ไปเลยครับคันแรกนะครับเป็น Toyota Vellfire นะครับคันนี้เป็นปี 2016 นะครับเป็นรุ่น ZG Edition ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กที่เป็นของ ZG Edition มา
อ๋อ
ครับผม
น้ำมันล้วน
น้ำมันล้วนครับ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะฮะ
เครื่อง 2,500 ครับเบนซิน
2.5 เบนซินเอ้ยก็ถือว่าโอเคพละกำลัง
ใช่ครับ
อยากรู้เรื่องราคาแล้วค่ะออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับผม คันนี้ป้ายแดงอยู่3.4 ล้านนะครับโดยประมาณนะครับผม
ค่ะแล้วพอมาอยู่กับเราวันนี้เหลือ
คันนี้อยู่ 1,890,000 บาทครับ
มาดูซิว่า1.8 ล้านกว่าๆได้อะไรบ้าง
จากด้านหน้านะครับก็ Vellfire ที่ต่างจาก Alphard ก็คือไฟหน้าเนี่ย Vellfire ก็เป็น2ชั้นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันชนของตัว ZG Edition เขาก็มาต่อกันด้วยล้อแม็กครับคันนี้ล้อแม็ก18นะครับ
ประตูบานสไลด์อันนี้ออโต้
ออโต้ครับ
ขอดูด้านท้ายก่อนดีกว่า
ด้านหลัง
ผมจำได้อยู่ว่ารู้สึกว่าถ้า
เปิดมือครับปิดไฟฟ้าครับตัวนี้เขาทำมาไว้ป้องกันถ้าเกิดเหมือนเคสที่ว่ามีเด็กไปโหนนะครับ
ครับ
แล้วตกลงมาอาพาธเขาก็เลยทำเป็นเปิดมือปิดไฟฟ้าบอกก็พับแขวนได้นะครับแยกซ้ายขวา
ทีเด็ดจริงๆผมว่าน่าจะอยู่ด้านในมากกว่านะ
ใช่ครับ
ดิฉันรอคอยคำนี้มานานมากแล้วไปดู
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู ใช่ไหม ไปดูข้างในกันครับเชื่อแล้วครับผมว่าด้านในฮะเอาผ่านกับ Vellfire แทบไม่ต่างจริงๆครับผมหน้าจอตรงนี้รองรับกล้องมองหลังมีเส้นบอกระยะให้เสร็จสรรพเลยนะฮะในส่วนของพวงมาลัย multifunction จัดเต็มนะครับ Cruise Control การตรงนี้มีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Raining Sensor มีให้ครบ Engine Start เบาะปรับไฟฟ้า 8 way คู่หน้าเลยมาดูที่แดชบอร์ดตรงหน้าตรงกลางดีกว่าแอร์เป็น3โซนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังปรับแยกได้นะครับ
มาพร้อมกับระบบปรับอากาศ Nano E เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold Traction Control การลื่นไถลมีโหมด Eco มีให้ช่องเก็บของต่างๆมีให้ตำแหน่งเดียวเอาผ่านแบบเป๊ะครับผมด้านบนนี่ก็มีสลูปเหมือนกันแต่ด้านหน้าผมจำได้ว่าเป็นบานกระทุ้งนะ
ครับ บางกระทุงครับ
แล้วก็ในส่วนของการ control ต่างๆเนี่ยคนขับเป็นคน service ซึ่งผมแอบเซอร์ไพรส์กับเลขไมล์นะครับเพราะเลขไมล์เนี่ยแสนกว่าๆแต่ที่เด็ดจริงๆของ Vellfire นะครับผมมันอยู่ที่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังสะดวกสบายมากค่ะกว้างมากนะคะ ก็อย่างที่พี่โอบอกไปว่าแอร์นะคะ มีแยกให้ทุกที่นั่งแล้วก็มีจอด้วยแอร์เพน
ใช่ครับ
เชื่อมต่อ YouTube อะไรพวกนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับก็ connect กันระหว่างหน้าหลังสำคัญก็จะมีเรื่องของสลูฟที่เปิดจากด้านหลัง
ตัวเบาะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่องเก็บของก็มีเยอะมากเลยอ้อแล้วก็ตรงกระจกค่ะ ก็สามารถเปิดได้ด้วย แล้วก็มีม่านด้วยนะคะ
รถตู้เปิดกระจกได้
ก็จะมีม่านตัวนี้
ราคานี้ขอถามนิดนึงก่อนจะไปคันต่อไปสามารถจัดเต็มได้
จัดเต็มได้ครับค่างวดอยู่ประมาณ
จัดเต็ม
3-4 หมื่น
นี่แค่คันแรกไปดูคันที่สองดีกว่าครับไป
มาคันที่สองคืออะไรยังไงคะ
ครับ คันที่2เป็น BM นะครับ X1 ครับ 18D X-Line นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2016
นะคะออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นะฮะ
คันนี้อยู่ประมาณ2ล้านกว่า2 ล้าน 5 ครับผม
2 ล้านกว่าแล้วพอมาอยู่กับเราที่นี่เหลือเพียงแค่
899,000 บาทครับ
ค่างวดตกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่างวดอยู่ประมาณ 20,000
มีอะไรน่าสนใจบ้างคันนี้ครับเริ่มจากด้านหน้าเลยฮะ
คันนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว X-Line นะครับล้อแม็ก X-Line เนี่ยมันจะต่างกับตัวล่างจะค่อนข้างสวยกว่าตัวอื่นคืออย่างนี้ครับถ้า X1 น่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าบางคนชอบสปอร์ตบางคนชอบ X-Line คือ X-Line เนี่ยมันจะมีความหรูหรากว่าจริงๆผมมองว่าเป็น5ที่นั่งที่ใช้งานแล้วมันทุกที่นั่งเนี่ยมันโอเคหมดเลย X1 ก็จะฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็ข้างหลังเนี่ยที่เก็บของค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
BM นี่แยกนะครับแยกเป็น 40 40 20
อันนี้คือด้านนอกนะครับผมแต่ว่าด้านในฮะอันนี้สำคัญเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยละกันอันนี้คือรายงานการตรวจนะครับผมจาก Inspection ของวันทูคาร์นะครับผมซึ่งคันนี้ครับผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2023 นะครับผมรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมบอกอยู่ทุกครั้งเวลาเราเปิดรายการว่าควรจะมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพนะครับผมซึ่งถ้าคันไหนมีสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพก็จะมีรูปเล่มแบบนี้บ่งบอกเรียบร้อยเรื่องคุณภาพสบายใจหายห่วงได้เลย
จริงๆอย่างนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะเพราะว่ามันการันตีแล้ว
ใช่ใช่ผมกำลังบอกว่าอย่างนี้เราไปคันสุดท้ายเลยไหมทีเดียว
ไปคันต่อไปเฮ้ยไม่ได้สิ
หนึ่ง
ออปชั่นพูดกันสักนิดนึงให้เขารู้ว่ารถ 800,000 กว่าเนี่ยได้อะไรบ้างนะพี่โอ
ครับ
พาดูหน่อยเริ่มจากพวงมาลัยกันเลย
Multifunction ซ้ายขวานะครับผม
ครับ
Push Start นะครับตัวนี้จอนะครับมี iDrive มาให้นะครับ ตัวนี้เป็น iDrive ตัวใหญ่ละนะครับก็ control ได้ทั้งหมดเลยจากตรงนี้ นะครับโหมดการขับขี่ตัวนี้ก็ขับได้ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต Eco Pro ถ้าเป็นตัว X Line ก็ภายในจะต้องสีน้ำตาลอยู่แล้วเอกลักษณ์เขาเลย ความหรูหราของแดชบอร์ดนะครับสีดำดูแลมาดีมือเดียวครับ
มือเดียว
เข้าศูนย์ทุกระยะ
ออปชั่นพื้นฐานที่รถทั่วไปพึงจะมีคันนี้มีครบ
ครับ
แอร์ได้เป็นแยกซ้ายขวาเนาะ
แยกซ้ายขวาครับใช่ครับ
เครื่องเสียง front เดิมเลย
front เดิมทุกอย่างเดิมใช่
จาก BM ทั้งหมด เลขไมล์ก็แสนกว่าๆนะแสนกลางๆข้างหน้าประมาณนี้คุณผู้ชมคุณฮอนเดี๋ยวจะหลับก่อน
แอร์ด้านหลังมีแยกให้แบบนี้ด้วยนะคะ
มีแอร์ด้านหลังด้วย
ช่องนะคะ วางแก้วตรงนี้มีให้นะคะ แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
อีกหนึ่งความชอบนะครับรถยุโรปขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
ครับผม
อ่า
แอร์แบ็กนะครับผมมีทุกเสาฮะ A B C
รอบเลย รอบเลยค่ะ
มีครบเลยครับ
อันนี้คันที่2ครับ X1 ครับราคาต่ำล้านจัดมาให้ลูกเพจวันทูคาร์แล้วใครสนใจรีบจัดครับผม
คันสุดท้ายก็เป็นเบนซ์ครับ S 300 BlueTEC Hybrid นะครับคันนี้เป็น AMG ก็ตัวท็อปสุดเลยของตัวรุ่นใช่ครับผม
ท็อปสุด เป็นเครื่องอะไรฮะอันนี้
เครื่องดีเซลครับไฮบริด
2.2 ดีเซลเหมือนจะเล็กนะเพราะว่าคันใหญ่
ครับ
อ๋อแต่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาทำงานด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เป็นไฮบริดอัตราการกินน้ำมันเขาบอกว่ากินน้ำมันดุเดือดจริงป่ะ
ครับ ไม่จริงครับใช้งานจริงผมว่าอยู่ประมาณ15บวกลบ
ไซส์นี้นะคุณฮอนนี่มันเกิน D segment ไปแล้วนะ
ครับ
ใช่
ใหญ่มากเลยนะจะลีมูซีนอยู่แล้วผมว่า
ครับ
เออ
คุ้มอยู่
ออกมาป้ายแดงคันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคา 6 ล้านประมาณ6 ล้านกลางๆคันนี้
แล้วพอมาอยู่กับเราที่นี่ล่ะคะ
1,490,000ครับ
อ่ะคุณซื้อได้แล้ว
โอเคครับได้ครับทำสัญญาครับ
ควักเลยไหมครับ ค่างวดอยู่ประมาณ 25,000 ถึง 27,000
อือหือ
อยู่ที่เรื่องสภาพแล้วตอนเนี้ย
คันนี้เพิ่งมาเลยครับ
ดูได้ไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะสักขนาดไหน
ค่ะ
ครับผม
พาดูเชิญฮะ
ได้เลยครับคันนี้นะครับเจ้าของเก่ามือเดียวซื้อเงินสดมาเลยเข้าศูนย์ครับที่ service ที่เบนซ์ทุกระยะเลยคันนี้มีประวัติศูนย์ชัดเจน
อันนี้รถศูนย์นะไม่ใช่รถเกร
รถศูนย์ครับ ไม่ได้เคครับแน่นอนครับคันนี้
ครับ
ก็ด้วยความที่เป็น AMG ครับก็จะมีกันชนหน้าชุดแต่งเป็น AMG รอบคัน
ครับ
นะครับล้อแม็ก AMG นะครับ
อืม
ไฟหน้าเป็น Intelligent Light System นะครับก็เลี้ยวตามปรับสั้นยาวได้หมดเลยไม่เอียงตามคนอื่นแน่นอน
ครับ ไม่แยงตาคนอื่นแล้วก็เวลาเลี้ยวเนี่ยมันก็ไม่มีมุมบอดมุมมืดเนาะ
อ่า
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวตกถนน
อีกอย่างเลยครับคันนี้ก็ดูง่ายๆครับตัวนี้เรดาร์ที่กระจกก็มีอยู่ประมาณ3ตัวก็
อ๋อ
อืม
มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยใช่
ไอเรดาร์นี่เหรอ ไอเรดาร์นี่ ได้เรื่องอะไรฮะ
ในเรื่องของที่ผมบอกเรื่องของไฟเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็คำนวณระบบต่างๆการชนอะไรพวกนี้มีมาให้ครบเลย
อ๋อมีตัวระบบ
ใช่
อืม
กันชนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้หลังคาแก้วซันรูฟ
หลังคาแก้วใช่ครับเป็นเรื่อง AMG ครับหลังคาแก้วเต็มบานเลย
แล้วก็เป็น
ครับ
panoramic sunroof
ใช่ครับ
อ่าเรียบร้อย
ครับ
ประตูดูดเรียบร้อย4บาน
ดูสี่บานใช้งานได้ปกติครับผมไฟท้าย
นี่โฉมท้ายประมาณนี้
นี่ครับ
นี
ก็ที่เก็บของด้านหลังนะครับก็ด้วยความที่มีแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
่ ไปดูด้านในกันดีกว่าครับไป
ไปค่ะ
ข้างหน้าที่ผมเห็นตรงนี้ความหรูหราจัดเต็มมากมาในโทนสีน้ำตาลนะพี่โอนะ
ครับใช่ครับ
แต่ก็ยังมีความเป็นสปอร์ตนะเพราะเป็น AMG พวงมาลัยนี่มีตัดท้ายอยู่ Paddle Shift มีให้แล้วก็ในส่วนของ Multifunction มีให้ครบ
ครับผม
เป็นเครื่องเสียง Burmester ด้วยนะครับเบาะ 12 way พร้อม Memory Seat 3 ตำแหน่งทั้งคนขับและคนนั่งนะหน้าจอใหญ่มากจอนี่แทบจะเชื่อมกันแล้วเพราะถ้า gen ใหม่ๆเขาจะเป็นจอยาวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับแดชบอร์ดยาว
ตรงนี้ปรับความสว่างของหน้าปัดได้ปิดม่านหลังให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้คันนี้ใครได้ไปผมว่าค่อนข้างคุ้มกับราคาแต่มันยังไม่หมดแค่นี้ฮะตรงนี้ปุ่มเยอะแยะมากไอ้ที่เป็นรูปโช้คแล้วเป็น sport comfort อันนี้คืออะไรครับพี่โอครับ
ตัวนี้ก็เริ่มปรับโหมดของการขับขี่นะครับปรับโหมดของโช้คได้นะครับว่าจะให้นุ่มหรือว่าจะให้ออกสปอร์ตก็จะแข็งหน่อย
อ๋ออันนี้คือเป็นโช้คถุงลมถูกไหมฮะ
ใช่ครับถุงลมครับ
พี่โอครับข้างหลังฮะพาดูหน่อยฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม
ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีแอร์แยกให้นะคะ ด้านหลังแยกอุณหภูมิกันเป็นแบบว่าดิจิตอลเลยนะตรงนี้นะ
ฮะ ครับผมบอกในส่วนของตำแหน่งที่ดีที่สุดของ
เยอะมาก
S Class ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีที่รองน่องเพิ่มมาให้
ครับ
ตัวนี้นะครับฟังก์ชันตรงแผงประตูเนี่ยจะมี control ได้ทั้งหมดเลย นะครับผมเราสามารถสั่งเบาะข้างหน้าเนี่ยให้เลื่อนไปก็ได้แอร์ที่เมื่อกี้ที่ทางคุณฮอนนะครับรายงานแจ้งก็คือจะมีตรงนี้และจะมีที่เสา B
เสาบีซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวาด้วย
ใช่เสา B นี่จะมีตั้งแต่ E class กับ S class จะมีแอร์ที่เสา B มาให้ลองลงมาเลยครับจอครับ
ค่ะ
จอแยกซ้ายขวาตัวนี้ก็จะมีหูฟังกับรีโมทตัว control แยกมาให้เลย นะครับ
ข้างนี้ก็มีนะคะนี่มีให้คนละ
มีใช่ครับ มีอะไรครับอีกอย่างเลยครับ
แยก
เจ้าของเก่าครับ ไม่ได้ใช้เลยครับหูฟัง
ใช่ไหมคะ
หูฟังไม่ได้ใช้เลย
ยังอยู่ในกล่องอย่างดีเลยครับผมตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ตรงนี้ก็แบบเก็บได้แล้วก็เนี่ยชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ
เฮ้ยแต่คันนี้ถ้าพูดถึงราคาลงเยอะสุดเลยนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่คันนี้ลงเยอะสุดแล้วก็ถือว่าคุ้มสุดไหมก็ถือว่าคุ้มสุด
ใครสนใจคันนี้นะครับ 1,490,000 บาทครับใครสู้ไหวต้องจัดฮะขับรถยุโรปไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้นอีกต่อไป
ครับผม
ทั้ง3คันวันนี้บอกเลยว่าผมเอื้อมถึงทุกคันผมพูดเลยว่าผมไหวหมดถ้าผมไหวผมเชื่อว่าลูกเพจหลายคนก็น่าจะไหวอยู่
ก็ไหวเหมือนกันสำหรับลูกเพจของเราจะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนพี่โอค่ะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ครับผม จัดให้เลยครับสำหรับวันทูคานะครับก็รถของเรานะครับถ้าบอกว่ามาจากวันทูคานะครับเราแถมเคลือบแก้วแล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ครับราคาพิเศษเลยครับ Toyota v e l f y ครับจากราคาปกติ 1,990,000 บาทเราลดให้ไปเลยครับ 100,000 บาทเหลือ 1,890,000 บาทครับและยังไม่พอนะครับ BMX1 นะครับราคาปกติ 959 เหลือ 899 ครับสำหรับลูกเพจของวันทูคาที่มาดูในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
โปรโมชั่นดีแบบนี้ warranty ล่ะคะต้องดีตามมาด้วยนะ
ครับผม warranty เรารับประกันให้อยู่รับเครื่องเกียร์1 เดือนครับ
ค่ะ
อันนี้ร้านดูแลให้เลย
ดูแลให้ครับหรือมีปัญหาอะไรครับสอบถามมาได้ร้านอารมณ์อะไหล่เนี่ยเรามีดีลให้หมด
สนใจอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองบางคนไม่เคยมาแถวนี้เลยของเราตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยตรงนี้
ครับเราตั้งอยู่ถนนกาญจนานะครับถ้ามาจากบางบัวทองนะครับเราอยู่ถึงก่อนถึงบรมนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ในตลาดรถยนต์เดอะเบส5นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับอยู่ต้นเลยครับอยู่ฝั่งขวามือด้านหน้านะครับผมร้านเราสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีตัดลายไม้สวยๆอย่างนี้
ร้านเขาหรูสุดในตลาดแล้วตอนนี้ช่องทางออนไลน์มีทางไหนบ้าง
ครับผมช่องทางออนไลน์มีทุกช่องเลยครับผม Facebook TikTok นะครับผม Line แอดหรือว่าจะต้อง YouTube เนี่ยเรามีครบทุกช่องทางเลยก็ search ได้เลยครับว่า Car BUTLER นะครับจะขึ้นเลย
หรือถ้านึกไม่ออกเข้าไปแอปวันทูคาร์ก็ได้ search ว่า Car Butler ขึ้นเหมือนกัน วันนี้ขอบคุณพี่โอมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ